สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ เราจะมาแกะกล่องสุ่มกันอีกแล้ว
โอ้โห
วันนี้กล่องสุ่มมาเป็น10กล่องกันเลย
โอ้โห เยอะมาก มาแล้วเรา
มาแกะกันเลย
โอเค
เอาเรียงออกมาข้างนอกเลยนะ
เดี๋ยว โอเค
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวมายกอันนี้ให้อึ๊บ ชบเดี๋ยวมายกจากข้างล่างขึ้นมาให้นะอ่ะ ฮึบ โอ้โห
หลายอันเลยครับเพื่อน
มีโก้ โอ้โหหรือว่าเราจะไว้ข้างหลังตรงนี้ดี
ไว้ข้างหลังเป็นแบบ อันนั้นไหมเป็นแบบที่เขาขายอ่ะ
เป็นแบบที่เขาขายเลยเหรอ เราจะขายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ขายเราถ่าย
เราจะมาแกะให้เพื่อนๆดูใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเราก็หยิบออกมาเลย แล้วเราก็หยิบจากข้างหลังมา
เยอะมาก
ข้างหลังไม่พอแล้วค่ะทุกค
โห
นข้างหลังไม่พอแล้ว
แล้วเรา turn ก็ได้ค่ะ เรา turn
เธอรอบ
ปึ๊บอ่ะ เราจะเอาอะไรก่อนดี เอาอะไรก่อนดีคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้
โอ้โห นี่เราให้เพื่อนๆดูก่อนเราให้เพื่อนๆดู ว่าแบบโห
เต็มผนังเลย
เอาอนุบาลไหม
เอาอนุบาลก่อน
อนุบาลก่อนไหม
ปุ๊บ อนุบาลมี2กล่อง
วันก่อนเราได้อนุบาลมาแล้ว
เดี๋ยวไปเอาอนุบาลให้ดูนะคะ
ไม่เป็นไรเนี่ยไล่ดูตรงนี้ก็ได้ครั้งที่แล้วเราได้ตัวนี้ไปแล้ว
ไว้ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน
ที่มีกระเป๋านะ
ครั้งที่แล้วเราได้ตัวนั้นใช่
โอเค
มาแกะกันเล
อันนี้มาม่าแกะด้วยปะ
ย ได้
ได้ปะ
แกะได้
จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่เคยแกะเลยนะเนี่ยมาม่าโอ้ย
แกะดีๆนะ
ขาดไปแล้ว โอ้ย ได้แล้ว
พอไม้แกะยากเหรอ
แกะไม่ออก
ลูกแกะกระจายเลย
อึ๊บได้แล้วเราไม่ได้ที่แกะมานะ
แล้วไม่ต้องดูการนะ
โอเค อุ้ยรอด้วยนะ
มาก็ไม่ต้องดูการนะ
โอเค อุ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่ ถุงก็สวยนะขอดูก่อน ว่าเราจะได้อะไรอย่าดูการ์ดอย่าดูการ์ด
หนูไม่
อ่ะ
ได้ดูการ
ตัวไหนคะหนูอยากได้ตัวไหน
หนูอยากได้ น้องกระต่ายเอ้ยหนูอยากได้น้องเขียวตัวนี้
น้องกบเหรอ
น้องกบยาดาอยากได้น้องกบนะคะ
มาม่าอยากได้น้องช้าง
ยาดาอยากได้ตัวกบ
ยายดาอยากได้น้องกบ มาดูกัน
มา
อยากได้น้องช้าง
โอ้ยได้น้องอนุบาลตัวนี้น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
โอ้ย
เราได้ไม่ซ้ำเลยอ่ะเราได้ตัวนี้
ได้ไม่สามเลย สวัสดีค่ะ
ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
หนูเป็นน้องอนุบาลค่ะ
แต่ดูที่การ์ดตรงเปล่าของยาดาการ์ดตรงไหม นี่การ์ดตรงของเอามาการ์ดตรง
หนูกาตง ไปแกะกันต่อเลยไหมคะเอาไหม
น่ารักอ่ะ
เอาอ่ะดูบ้านมีโบ
ดูตา เพื่อนๆดูตา
มาม่าไม่มีอะไรมาม่าไม่ใส่เสื้อผ้าแต่หนูใส่
ไม่มีเสื้อผ้าของหนูมีไอ้นี่ไง
มาม่าไม่มีเสื้อผ้าแต่หนูมีผ้ากันเปื้อนแล้วก็มีอ
ผ้ากันเปื้อน
c เซสซอรี่บนหัวด้วย <laughs> มาม่าไม่ใส่การ์ดเข้าไปเหรอ
โอ้โห ใส่ค่ะ
จุ๊บ
โอเค
เออ
มา
เอาน้อง ต่อไป
อุ้ยกล่องใหญ่มากอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือรุ่นอะไรเด็ก3 ขวบ Baby Three Zipper เหรอ Zipper Bag
Zipper bag
Zipper Bag เหรอหรืออะไรหรือ Zipper ขออ่านหน่อย Zipper Bag
ไม่ต้องแกะแบบนั้นหรอกแกะแบบนี้ไปเลย
<laughs> ซึ่ง
มาดูกันโหกลิ่นหอมออกมาข้างนอกเลย
เหรอ หอมมาก โอ้โหหอมมากจะได้อยากได้ตัวไหนอ่ะเนี่ยให้เพื่อนๆดูดิ
สวยไหม อ๋อไหน
อยากได้ตัวไหนมีช้าง มีอะไร
อยากได้อันนี้อยากได้สีเหลือง
สีเหลืองเหรอ สีเหลืองมีช้างแล้วก็มีสีขาว
มาแกะกันเลยนะคะเพื่อนๆมา
มาลุ้น
1 2 3โอ้ยน่ารักอ่ะ
ได้น้องช้างใช่ไหมคะ
โอ้ยได้ตาหมุน ได้ตาหมุนแบบนี้
เฮ้ยให้เพื่อนๆดู
ทุกคนพี่ได้ไว้มากแล้วได้ตาแบบหมุนแบบนี้เลยนะคะ
กิ้งบนล่างเลยอ่ะ
แบบ หลายองค์แบบ โห
180เลยไหม 360 100 360
100 360เลยนะแล้วก็ข้างบนเป็นกระเป๋าด้วยนะ
หรอแล้วเขามาเป็นกระเป๋าด้วยหรอ
นี่ไง
อ๋อ เขามาเป็นกระเป๋า
กระเป๋าใส่ของ
เออน่ารักอ่ะ
จะหนูไปสุ่มต่อก่อนนะ
นี่ไงมันสามารถห้อยได้ถ้าเราซื้อที่ห้อยมาตรงนี้เพื่อนๆมันจะมีที่ห้อยตรงนี้ หอมอุ้ยแต่น่ารักอ่ะเพื่อนๆดู
อ่ะ
ตาหมุนได้แบบรอบอ่ะ
อันต่อไป
โอ้โหน่ารักมาก
จุ๋ม
โอ้ยตัวนี้ชอบอ่ะช้างอ่ะดูดิ น่ารักอ่ะเพื่อนๆ
มามา หนูอยากได้สีเหลืองตัวเนี้ย
นี่ให้เพื่อนเพื่อนดูก่อน ตรงกันซึ่ง
มามาหนูอยากได้สีเหลืองตัวนี้
อ่ะจะได้อยากได้สีเหลืองสีเหลืองหน้ากล่องหรือเปล่า
มัม สีเหลืองหน้ากล่องใช่สีเหลืองหน้ากล่อง
เนี่ย อ่ะขอให้ได้ ขอให้ได้อย่างใจนึกเอา secret บ้างไหมเราไม่เคยได้ secret กันเลยนะ ขอให้ได้
Secret Secret Secret
ปึ้ง นี่ โหหอม ดูซิยาดาจะได้อะไรค่ะเอาใจเชียร์ยาดา
ว้ายมีไหมเย็นนี้มีไหมนี่ตัวนี้
นี่ไง เอาตัวนี้
ยังไม่ได้ secret
น่ารักปะให้เพื่อนๆดูโอ้โหน่ารักจังเลยนี่เพื่อนๆดูตามีความพิเศษนะยาดาดูตาเป็นรูปหัวใจ เห็นนะ
อุ้ย
ตาข้างในเป็นรูปหัวใจเพื่อนๆดู น่ารักอ่ะ โอ
น้อง้อ้วนมาแล้ว น้องอ้วนมาแล้
อันนี้อะไรแมวนำโชคใช่ไหมคะ
วใช่แมวน้ำโชคกับอ้วนไหมอะ
ใช่แมวนำโชคไม่อ้วนเท่าไหร่แต่เป็นแมวนำโชค แมวนำโชค เราจะได้แมวนำโชคตัวอะไร วันนี้คือแบบ สุ่มมาแบบจุกๆเลย11 11 <laughs> อึ๊บอ่ะ
มามาดูกันเลยโอ้โห
เดี๋ยวก่อน
แมวนำโชคตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มมาก
มีเสียงด้วยนะมามาไม่ดูมาจะลุ้นไปพร้อมยายดา
อ้าว
เอาเธอฉีกขาดทุกรอบ อ้าว ฮึบ
สีดำ
โอ้ ใช่มีเสียงด้วยนี่เพื่อนๆยายดาได้ตัวนี้
ได้อีกแล้วตามหมุนอีกแล้ว
น่ารักมากนี่
นี่ ได้ตามหมุนแบบนี้อีกแล้ว
ปูน่ารักอ่ะตามหมุนแบบเนี้ยมันหมุนได้รอบเลยใช่ปะ ไหนอ่ะ อ๋อ
ว่ามาม่าเดี๋ยวให้หนูทำตาดีกว่า ตาที่หนูทำมันน่ารัก
นี่มีทำอันนี้ได้ด้วยให้เพื่อนๆดูมีกระเป๋าด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้
มาม่าอย่าทำตาน้องแล้วตาแบบนี้ก็สวยแล้ว
ได้ให้เพื่อนๆทุกคนดู
ขาน้องยาวเฉยเลยอะ ตาน้องสวยไหมยาดาทำตาน้องให้
อ๋อทำเป็นตาโตมันใส่คอนแทคเลนส์เลยอ่ะ
ใช่
น่ารักอ่ะ น่ารักมาก ชุดแมวนำโชคมีกระดิ่งกิ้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 งอ่ะ เออ แล้วก็มี
อันนี้อันต่อไป
อันนี้ด้วย ว่าแท้ไม่แท้นะคะ เราซื้อมา
อ้าว อุตส่าห์จะแกะดีๆก็ไม่ได้แกะดีๆ
กล่องนี้เราอยากได้มาตั้งนานแล้วใช่ไหมยาดา
ใช่หนูอยากได้มานานมาก
แต่เราไม่เคยได้ซื้อสักที
ไม่เคยได้ซื้อฟรี
จริงๆได้หน้ากล่องก็สวยนะยาดาสีส้มเนี่ยหน้ากล่อง
ใช่แต่ว่า หนูอยากได้ตัวนี้มากกว่ามี
มีแพนด้าเหรอคุยอยากได้เหมือนกันน่ะ
หนูอยากได้ผีเอ้ยอยากได้หมีแพนด้าเพราะว่ามี แค่เป็นรูปหัวใจ
เออ
ไปกันเลย
มาลุ้นกันเลยค่ะ อู้
วู้วู้
ฮึบ
ไม่ดูนะคะไม่ดูการ์ด
ลุ้นเลย
แพนด้า
จริงปะเนี่ย น้องหมา
อ้าว
หมอปลา
อ้าว โอ้ยไม่แพนด้า
<laughs> เกือบแล้วนั่งให้ดีหรอกนั่งให้ดี เป็น
เกือบแพนด้าแล้วเป็น น้องอันนี้
น้องเป็นไอ้นี่แทน เป็นน้องอะไรนะ แต่ว่าตากิ้งได้นะเพื่อนๆเนี่ยตากิ้ง
อันต่อไป
เจดาได้ตากิ้งเยอะมากเลยจะระวัง เจดาได้ตากิ้งบ่อยมากตึงตึงตึง บางคนที่เรารู้จักเขาบอกเขาไม่เคยได้ตากิ้งเลยเนาะแต่เราได้ตากิ้งเยอะมากนี่ทำตาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวทำตาแบบนี้
ใช่
ทำตาแบบนี้
อาจารย์แบบนี้
โอเค เหมือนแมวเหมียวเมื่อกี้เลยทำตาแบบนี้
กระต่ายใครๆถ้าสั่งอันนี้มาก็ได้กระต่ายหมดแต่ว่าแค่สุ่มสีอย่างเดียวทุกคนได้กระต่ายหมด
อ๋อเมืองกระต่ายใช่ไหม
100% เมืองกระต่าย 100% ทุกคนต้องได้เมืองกระ
อือฮึ
ใครได้เมืองกระต่ายได้กระต่าย
อือฮึ
100%
อือฮึต้องสั่งเมืองกระต่ายใช่ไหมถ้าอยากได้
ต้อง สั่งเมืองกระต่ายไม่มีตัวอื่นสุ่มสีอย่างเดียว 100% น้องกระต่าย
อืม ยาดาอยากได้ใช่ไหมตัวนี้
ใช่
มาดูกัน เอาไม่ฉีกตามรอยที่เขาให้ฉีก
ฉีกไม่ได้มันฉีกมาออกมาแบบนี้เลยอะ
แล้วเราต้องเอาที่แกะมานะถ้าอย่างนี้กล่องขาดหมดเลย
จุ๊บ
อือหือ อือหือ
จุ๊บอุ้ยกระต่าย
แม่ค่อยใช้อ่ะ โอ้ยแล้วสีอะไรยาดาอยากได้สีอะไรอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูยาดายังไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยได้สีอะไร
อยากได้ อยากได้อันนี้มากเลยอยากได้
secret เหรอโอ้โห
secret
เราจะได้ไหมเราไม่เคยได้ secret เอา
อ้าว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้วเนี่ย
กระจายเลย
เราไม่เคยได้ secret เลยตัดดีๆนะคะระวังมือ โอเค
ทุกคนต้องได้กระ
กระต่ายร้องไห้เหรอ
ทุกคนต้องได้กระต่ายหมดนะ
กระต่ายร้องไห้ไหมหรือว่าน้ำตาหรือว่าเป็นหยดน้ำตาเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆ
ทุกคนต้องได้
นี่เพื่อนๆดู
ทุกคนต้องได้หมดนะ
นี่ยาดาดู นายดาดู
ทุกคนต้องได้เมืองกระต่ายหมดนะ
อุ้ยหอม
ทุกคนต้องได้เมืองกระต่ายเหมือนสบู่เลย
เหมือนครีมอาบน้ำเลย
ทุกคนต้องได้กระต่าย 100% มันเป็นเมืองกระต่าย 100%
นี่อุ้ยหอมอ่ะจะได้แบบน้ำปะ <laughs> ฮะ
ไม่ต้องอาบน้ำหรอกวันนี้
มันครี มอาบน้ำไหม
เหมือนมาก
<laughs> เดี๋ยวเอาหูให้มันเข้าที่ก่อน มันยัดมาโอเค อ๋อได้แล้ว อุ้ยน่ารักอ่ะมันกระต่ายน่ารักมากเพื่อนๆ ดู น่ารักอะยาดามันกระต่ายอ่ะ น่ารักไหมยาดาดู
น่ารัก
เนาะ
ต่อไป อย่างที่ได้อยากได้มาที่สุดน่ารักมาก
มันคืออะไรอ่ะมิโกะ
ใช่ไม่โกะหนูอยาก
มันคือเหมือนเป็นเทศกาลใช่ไหม
ใช่เทศกาลหนูอยากได้ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้
โอ้โหดู
แล้วก็ ตัวนี้
นะ
หลายสี่ตัวเลย
ใช่มาม่าอยากได้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย เนี่ย มันมีสีสันดีอ่ะอยากได้ตัวเนี้ยอันนี้เป็นคอใหม่ล่าสุดเลยเนาะเนี่ยคอใหม่
เปิด
คอใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวมาเลยตัวเนี้ย ลองตัดดีๆนะลูกระวัง ได้แล้วค่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวโดนมือ จะได้ฉีกกล่องขาดหมด
เรามาแกะ กล่อง เรามาแกะกล่อง อย่างที่มาม่าอยากได้เหรอ
ใช่
หนูไม่รู้เหมือนกันนะ
มาม่าอยากได้ไหนมีตัวหน้ากล่องวะนี่มาม่าอยากได้ตัวนี้ มาม่าอยากได้ตัวนี้
ไม่มี
ตัวนี้ตัวนี้นะ
โอเค
แล้วยดา
อยากได้ตัวลอยอันนั้นอะ
ตัวไหนนะ
ตัวนั่น ข้างบนที่มีเทียนอะนั่น
นี่เหรอ นี่เหรอ
เออ
อ๋อ
ตัวที่มาม่าอยากได้
<laughs> น่ารักอ่ะยดาเนี่ยเพื่อนๆ โอ้ มาแม่นไหม
<laughs>
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ โอ้น่ารักมาก โอ้ยตัวนี้ชอบอ่ะสีสันคือแบบสวยมาก เพื่อนๆดูในตา โอ้โห ตัวนี้ก็คือดีมาก
อ่ะตัวนี้
ยาดาน่ารักอ่ะน่ารักมากๆเลยยาดาดูดิ นี่
ตอนนี้เราเคยได้แล้ว เราตอนนั้นเราเคยได้อะไรนะ ตอนนั้นเรา
ได้หมู
เคยได้หมูแต่ตอนนี้เราอยากได้เพนกวินมากที่สุด
โอ้โห ขอให้ได้นะขอให้ยาดาได้ จะได้ไหมเนาะ
อ่ะ อยากได้ทุกอย่างทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม
<laughs>
ทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าป้าป้า อุ๊ยกล่องเป็นลูกคาปิบาร่า เงามาดูสิเป็นลูกคาปิบาร่า
น่ารักอ่ะ
ปีบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่า
ให้เพื่อนๆดู ดู
คาปิบาร่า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 
อ่ะ ลุ้น ว่าจะได้อะไร มาลุ้นกัน
โอ้ โอ้ ยังไม่ได้ที่หนูต้องการ ยังไม่ได้ที่หนูต้องการเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ <laughs>
อย่างสุดท้าย
นี่ จะได้ดูตาก่อน เขากรีดอายไลเนอร์ป่ะเนี่ยอายไลเนอร์สีแดงดู อย่างสวยอ่ะ นี่คือตัวนี้นะยดาก็คือตัวนี้ ตัวนี้ การ์ดตรงไหมการ์ดตรงเลย นี่เพื่อนๆอุ้ยมาว่าตัวนี้สวยมากเลยดา
ไม่อย่ามัวแต่ว่านั้นมาอีกแล้ว12ราศี12ราศีมาอีกแล้วทุกคน12ราศี3ตัวแล้ว
อ่าฮะ
อันนี้ตัวที่3เลยนะ
อย่าให้ซ้ำนะ
โอเค
ฉันลุ้นเลยนะอย่าซ้ำนะ เพราะว่าเธอ อย่าซ้ำอย่าซ้ำ
อย่าซ้ำตานี้หนูให้หมามาดูการ์ดอย่าลุ้นกับหนูเลย
อย่าลุ้นกับหนูเลยเหรอ ขอร้องว่าอย่าซ้ำ ขอร้องว่าอย่าซ้ำน้ำตาจะไหลถ้าเราเปิดมาแล้วซ้ำ
หนูไม่ชอบตัวซ้ำนะ อะไร ถ้าเราซ้ำเราจะให้เพื่อนๆซ้ำค่ะทุกคน ซ้ำเราจะให้เพื่อนๆใครอยากได้คอมเมนต์มาเลย
<laughs> ใช่ ใครอยากได้คอมเมนต์มาเลยแต่เราจะให้
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้
แต่ว่า
คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวเราส่งให้
เราฉีกไปหมดแล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำกล่องให้เขาก็ได้
อ๋อเหรอเนี่ยกล่องเขาจะขาดหมดแล้วยาดาฉีกกล่องขาดไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะส่งวันนี้ไปให้ได้ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาเหรอใครอยากได้ใช่ไหม
ใช่
ให้คอมเมนต์ว่าอะไรอ่ะ
ใครอยากได้คอมเมนต์มาว่า Baby T Baby Three เสือ หนูอยากได้พิมพ์มาเล
อ๋อ โอเคให้เพื่อนๆพิมพ์มาเลย
ย ได้ ใช่เดี๋ยวยายดาจะเอาไปให้ใครส่งมาคนแรกให้คนแรกเลย
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่ใครส่งมาคนที่สี่จะให้คนที่สี่ไปเล
คนที่ไหนเดี๋ยวคนดูสับสนเนาะ
ย เอาคนที่สี
เอาค่นที่สี่
คนที่สี่ใครส่งมานะเดี๋ยวยายดาจะเลื่อนดูว่าใครส่งมา
หรือจะเอาคนที่เขาพูดพิมพ์แบบข้อความดนใจ
เอาข้อความแบบไหนก็ได้นะทุกคน
อ๋อ
เอาแบบไหนก็ได้แต่ต้องเขียนชื่อแต่ต้อง
เพราะว่าอันนี้เราได้
พิมพ์ชื่อตัวเองมาด้วยนะจะได้รู้ว่าใครคนที่สี่ชื่ออะไร
อ่า ใช่เดี๋ยวเราจะได้ทักไปถูกใช่ไหมคะ
ใช่
เรามีแล้วเหรอคะตอนนี้
มีแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดู
ไปเอามาให้ดูสิคะนี่เราก็มีแล้วตัวหนึ่ง
ไปผิดทางได้
อ่ะ ระหว่างที่ยาดาไปเอาเสือเราก็จะดูว่าวันนี้เราเอฟอะไรมามีเมืองกระต่ายอึ๊บ
ตุ๊กตาเต็มตัวเลย
แล้วก็อันนี้คอใหม่ไม่แน่ใจเพื่อนๆเพื่อนๆเปิดคอใหม่กันหรือยังนี่คอนี้น่ารักมากคอนี้น่ารัก
ได้ซ้ำ ได้เสืออีกแล้ว
โอ๊ย ตีลังกา นี่แล้วก็ มีอันนี้นะคะเพื่อนๆน่ารักมากอ้าวมาแล้วค่ะสองตัวเลยเราเอฟมา เราสุ่มมาสองตัวได้เหมือนกันเป๊ะ
เป็นพี่สาวกันนะ
ใช่แต่เราให้กี่ตัวคะ
ให้หนึ่งตัว
ให้หนึ่งตัวโอเค
ใครอยากได้พิมพ์มาเลยนะ
ใช่แล้วนี่มีน้องอนุบาล
พิมพ์มาเลยทุกคนใครอยากได้เสือพิมพ์มาเลย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดส่งไปให้ใช่ไหมคะ
ใช่
ให้หนึ่งตัวนะ
ใครอยากได้พิมพ์มาเลย
ใช่เพื่อนๆพิมพ์มาเลยถ้าใครอยากได้ก็พิมพ์มา โอเคแต่มาม่าชอบแมว น่ารักนะแมวนำโชค
แป๊บหนึ่งนะทุกคนยาดาขอไป
นี่
ที่อื่นแป๊บ
น่ารักมาก
หนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวยาดากลับมาแป๊บหนึ่งวันหนึ่งเอามาชูตัวอื่นไปก่อน
นี่ช้าง
อุ้ย
ช้าง
ทำไมได้ซ้ำอีกอ่ะ
จุ่มมาซ้ำ
หนูบอกว่าถ้าใครได้ซ้ำ
<laughs> นี
ถ้าหนู่ได้ซ้ำหนูจะใครคนที่
นี่ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ใช่ไรอยู่
ใช่ไม่
มันไม่ใช่ถ่ายคลิปอยู่
อันนี้น่ารักค่ะ
อ๋อ
หนูได้เสือถ้าใครเป็นพิมพ์คนที่สี่พิมพ์คนที่สี่ให้เพื่อนๆ
อันนี้ขยับตาได้ด้วย โอเค
ใครอยากได้เบบี้ทีอะ
อืม
เสือให้พิมพ์ใครพิมพ์มาคนที่สี่จะได้เสือเดี๋ยวจะส่ง
โอเค
น่ารัก
ไปให้
งั้นแสดงว่ารอบนี้ป๊าป๊าก็ต้องเปิดคอมเมนต์เป็นฟรี
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเปิดคอมเมนต์ให้เอ้ย น่ารักอ่ะโอเคค่ะมาค่ะ
เสือไปเหรอ
มาเสือมาแล้วค่ะ เสือมาแล้วค่ะ เอาเสือค่ะ
นี่นะ
นี่ค่ะเพื่อนๆน่ารักไหมน่ารักเนาะ ดูตา เหมือนกันเลย โอเคค่ะเพื่อนๆ
วันนี้เราก็ได้เสือสองตัวแล้ว
โอเค
ปรับเพื่อนเลยนะ
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ เราขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้น้องยาดาด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป พวกเราขอลาก่อนไปกับน้องเสือนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย